ผ้าถุงแบบป้าย free size ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าถุงนะคะ มองหาผ้าถุงนะคะ ไว้ใส่นะคะ งานบุญนะคะ งานบุญงานบวชนะคะ งานบวชงานแต่งนะคะ ใส่ไปวัดทำบุญค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลยค่ะเนาะเตรียมไว้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเข้าพรรษา เข้าพรรษาปีนี้ใส่ผ้าถุงสวยๆนะคะ ไปวัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนาะมีสองลายนะคะ คุณลูกค้าค่ะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใส่ได้ตั้งแต่ เอว ยี่สิบสี่ นะคะ จนถึง เอว สามสิบหก ใส่ได้ตั้งแต่ เอว ยี่สิบสี่ นะคะ จนถึง เอว สามสิบหก นะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะรับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ รับผืนนี้นะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะลายขอลายขอสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะเนาะมีหนึ่งลายนะคะนี่ลายที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้านะเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะลายขอสีกลมลายขอสีกลมค่ะ คุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นไม่อัดผ้ากาวผ้าถุงรุ่นไม่อัดผ้ากาวนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายใส่สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะ ขอคุณลูกค้านะคะที่เอวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นะคะ จนถึง สามสิบหก นะคุณลูกค้านะจะได้ใส่สวยนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเกินเอวสามสิบหกเนี่ยเวลาตัวส่วนที่ป้ายตรงนี้ค่ะ มันจะเหลือน้อยเนาะมันก็จะทำเวลาเรานั่งอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่สุภาพเนาะคุณลูกค้านะขออนุญาตแจ้งตามตรงเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ รุ่นนี้นะรุ่น เก้าร้อยเก้าสิบ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เอวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นะคะ จนถึงเอวสามสิบหก ใส่ได้เอวสามสิบหก ใส่ได้เลยจากรุ่นไม่อัดผ้ากาว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าคะรับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ capture หน้าจอเข้ามาได้เลยค่ะผ้าถุงลายขอผ้าถุงลายขอสีกลมผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าคะสวยใส่ง่ายใส่สบาย สวยใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่ติดตะขอ เพียงแค่ติดตะขอสองชุดนะคะ สวยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าถุง อยากใส่ผ้าถุงที่แบบว่าใส่สบายๆใส่สบายๆแบบว่าไม่ร้อน ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยคุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบาย เพียงแค่ติดตะขอแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะจะไปติดตะขอเองหรือว่าให้ทางร้านเราติดให้ก็ได้นะคะ ทางร้านเรายินดี มีบริการติดตะขอให้ฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะความยาว ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ รับผืนนี้นะคะ คุณลูกค้า capture หน้าจอเข้ามาได้เลย หรือว่าแจ้งว่ารับผ้าถุงนะคะ รับผ้าถุงลายขอ รับผ้าถุงลายขอสีกลมเนาะเก้าร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ เอว ยี่สิบสี่ นะคะ ถึง สามสิบหก ใส่ได้เลยค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ รับผืนนี้นะคะ capture หน้าจอมาเลยค่ะ capture หน้าจอมาเลยนะคะ หรือว่านะคะ จดใส่กระดาษไว้เลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาดีเลย ราคานี้เลยคุณลูกค้าค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตก ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะอีกหนึ่งรายค่ะ อีกหนึ่งรายค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ารายลิซ่าจ้ะผ้าถุงลายลิซ่าไม่อัดผ้ากาวนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าถุงลายลิซ่าไม่อัดผ้ากาวนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาท มีหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสีนี้สีกลม สีนี้สีกลมนะคะ คุณลูกค้าค่ะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ตั้งแต่ เอว ยี่สิบสี่ จนถึง เอว สามสิบหก นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าขาเนาะเป็นผ้าถุงที่ใส่ง่ายมากๆนี่ค่ะเหยียบเข้าตรงนี้นะคะ ติดตะขอสวยเลยค่ะคุณลูกค้า ติดตะขอได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรี บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคะ มีของขวัญของฝาก มีตะกร้าชิคๆแถมให้ด้วยนะ มีตะกร้าสุดชิคแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งตัดเพิ่มเติมได้เลย สั่งตัดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ผ้าลายลิซ่าจะมีหลากหลายสี ผ้าลายลิซ่าจะมีหลากหลายสีนะ คุณลูกค้าท่านใดนะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ รีบๆเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเข้าไปชมคลิปย้อนหลังได้เลย เพราะว่าในคลิปนั้นนุ่มจะลงไว้ให้เยอะเลยว่ามีสีอะไรบ้าง ผ้าถุงลิซ่าจะมีสีอะไรบ้าง คุณลูกค้าสั่งตัด สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ คุณลูกค้ารับผืนไหน ชอบสีไหน สั่งตัดเพิ่มเติมได้เลย ถ้าความยาว สามสิบห้า สั้นไปคุณลูกค้าก็แจ้งได้ ถ้าคุณลูกค้านะคะ เอว สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ อะไรคุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาเลย เดี๋ยวทางร้านเราตัดให้ เดี๋ยวทางร้านเราตัดให้นะคะ ราคาดีราคานี้เลย เก้าร้อยเก้าสิบบาท ไม่อัดผ้ากาวนะ ต้องขออนุญาตแจ้งว่าเป็นผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอรุ่นไม่อัดผ้ากาวนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้านะคะเป็นลายแพรวาสวยๆแบบนี้ เป็นลายแพรวาลายไทยแบบนี้มันจะเป็นคนละเนื้อผ้านะ ตัวนี้จะเป็นผ้าทอขีดยกดอก จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นค่ะคุณลูกค้าคะ แต่ถ้ารุ่นไม่อัดผ้ากาวเนาะ ถ้าไม่อัดผ้ากาวตัดแบบนี้ราคาเท่าไหร่ อ่ะคิด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คิด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าเลือกได้ คุณลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าเป็นผ้ารุ่น ถ้าเป็นผ้ารุ่น ผ้าฝ้ายทอเครื่องมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอ แจ้งราคาเลย ไม่อัดผ้ากาวราคา เก้าร้อยเก้าสิบ อัดผ้ากาวราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ค่ะ คุณลูกค้าคะ แต่ถ้าเป็นลายแพรวาสวยๆแบบนี้ เป็นลายไทยสวยๆ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าไม่อัดผ้ากาวเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าคะ แล้วแต่คุณลูกค้าชื่นชอบ แล้วแต่คุณลูกค้าพอใจเลย อยากได้ผืนไหน อยากใส่ผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ โทรมานะคะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมโทรมานะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด นะ โอเคนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ